มากราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนครับพี่น้องมามื้อนี้เนาะมี หมูหน้ากากหมูครับพี่น้องไป เนาะเอาไปต้มแล้วก็ไม่ย่างเลย ย่างเตาไฟฟ้าเนาะครับพี่น้องเนาะ จิ้มถั่วตัดครับพี่น้องมา พอละยายห่าง อืมแซ่บครับพี่น้องอืมแซ่บครับ นี่ คืออย่าง ผักเนาะ ผักกาด แล้วก็ผักโหระพาครับพี่น้องแล้วก็บักถั่ว อืม แซ่บอืม อืม มาหอมแบบนี้ อืม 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 เข้ากันขนาดนั้น อืม หูมัน เดี๋ยวใส่ช้อนหู กินลงหูมันอยู่ ใส่ฮะ มัน มี ฝนมาใหม่ๆเลยมันแรง เขาขนาดเลยพี่น้อง แบบไหน ใหญ่ๆหรือเล็กๆมามามาพี่น้องกินนำกันเด้อมื้อนี้ หูหูมันคือว่าแซ่บ ยำกรอบกรอบกรอบ นี่เลยนะนี่เห็ด นี่ มักใหญ่ซอยตอนใหญ่ มักน้อยซอยน้อย อืม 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 มากินนำกันพี่น้อง อืม อืม โอ้เนี่ยเบิ่งกล่องเลยว่ะ หันหน้าใส่กล่องเลย อืม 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 ได้ครับ นี่ อืม นี่พอเดียว
เออตรงมาก
อืม อืม ได้ ถ้า มากินตอนนี้ยัง อืม นี่มากินตอนนี้ยังเลยครับพี่น้อง ถึงใจเนาะ อืม รสชาติก็ดีดีครับพี่น้อง มันกระโตกอยู่มัน อืม อืม น้ำจิ้มครับพี่น้อง อืม เผ็ดจี๊ดจ๊าดนะ กินหูเลย กินดังมันนะมัน ว่าอุ้ย อืม โอ้โห โอ้โห โอ้ยนะ อืม ว้าวร้ายใหญ่ห่างครับพี่น้องกิน ตากินก็กิน อืม นี่พี่น้อง ของเป็นคนมักใหญ่เนาะ ใส่เบิดโดดใหญ่ๆครับ อืม อืม ตอนหน่อยน้ำ แต่ไม่บ้านเพิ่นอืม เราไปซอยฮะ พี่น้องมาอืม อืม โอ้เสียงมันไม่เข้า อืมพี่น้อง มันน้ำจิ้มร่อยๆเลยครับพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง เอาอย่างนี้ ใส่ยำใส่ยำ นี่พี่น้องตอนใหญ่ๆเลย ใหญ่ก็นิ้วมืออยู่ ไม่อยากคุยเจียวอะไรมันเผ็ด อืม พี่น้อง อืม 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 โอ้ยแล้ว ในบ้านกินแบบเขินอายเนาะ กินบ่เบิดแต่เทื่อ เขินอายกล้องบ่เพิ่น อืมเอา พ่อบ้านบ่เขินอายบ่หยังเฮ็ดดีเด้อ สัตว์อย่างเดียวพี่น้องอ๋อ อืม อืม ไปเยอะๆพี่น้อง อืม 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 ครับ การ แบบนี้เลยพี่น้อง การห่อเจียว อืม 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 แซ่บพี่น้อง มีว่าวร้ายครับพี่น้อง อืม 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 หายไปแล้วหูหนึ่ง ดังก็หายไปข้างหนึ่ง โอ้เสียบเนาะ อืม ตอนนี้ไงตอนหลุดๆเนี่ยนะครับพี่น้อง ต้องเอามา นี่เอามาต้มเนาะแล้วก็ไปย่าง ต้องไฟฟ้า อืมอืมห้อยย่าง มันจะเป็นห้อยใหม่ๆ อืม อืม โอ้ มวยตาแล้ววันนี้พี่น้อง มีอยู่วะ บ่มี อืม บ่มีพี่น้อง อืม อืม ต้มหมูเปื่อยเตะเลยสวยจนจวดจวดเลยพี่น้อง อืม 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 อืมพี่น้องมากินนำกัน บัวร้ายยายห่างครับพี่น้อง กินอย่างเดียวมาเลย อืม ห่วยมองนี่มองที่ย่างไฟขึ้นเหนียวอ่ะ เนี่ยหนังที่ย่างไฟนี่สีเหนียวกันกว่าเก่า อืม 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 ไป อืม ไป อืมคำใหญ่ๆเลยครับพี่น้องอืม ใส่คำโตๆเลย คำตาจี อืม กราบลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องอ่ะ ผมกราบลาไปส่ำนี้ครับพี่น้องกราบสวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง